สวัสดีค่ะทุกๆคนมาพบกับเหมียวนะคะ เที่ยววัดไทยไปกับเหมียวนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งของ การที่เราอยู่ที่สมุทรสาครนั่นเองค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะเราก็ ออกมาจาก ที่พักที่เรา พักเมื่อคืนแล้วนะคะ เราจะไปที่วัด นะคะ วัดแห่งนี้จะเป็นวัดอีกแห่งหนึ่งที่เราไปแล้วก็เป็น พระนอน ที่ทำมาจาก มรกต นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไป ชมกันเลยนะคะ แล้วก็ ดูบรรยากาศภายใน การเดินทางครั้งนี้ด้วยค่ะ ระหว่างที่เราจะไปวัดนี้นะคะ ทุกคนสังเกตว่าสองฝั่งจะมีต้นมะพร้าวเป็นส่วนมาก
เดี๋ยวหมอนัดที่8นี่มั้ง
ทุกคนคะนี่คือวัดราชสัทธากยารามนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอานมเอากาแฟมาทำบุญแล้วก็มาถวายให้พระนะคะ วัดแห่งนี้นะคะสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2309 และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อ 2463 นั่นเองค่ะทุกๆคน ชาวบ้านที่นี่เขาเรียกวัดนี้ว่าวัดมอญเนื่องจากว่าคนชาวมอญเป็นคนสร้างขึ้นนั่นเองค่ะทุกๆคน ตอนนี้เราก็ถวายสังฆทานด้วยนมแล้วก็กาแฟให้กับ พระภิกษุสงฆ์แล้วนะคะ เราก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินรอบๆของบริเวณรอบวัดแห่งนี้นะคะ
เนี่ย
รูปปั้นส่วนใหญ่จะทำจากไม้และแก้วมรกตเป็นส่วนมากค่ะทุกๆคน
นี่นะคะทุกคน
เขาไม่มีผัวไม่มีลูกสาวโสด
นี่นะคะ อันนี้นี่ทำมาจากไม้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินบริเวณรอบๆของเจดีย์นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนตรงนี้ เป็นพระพุทธเมตตา ซึ่ง ทำจากมรกตนะคะทุกคน นี่นะคะ นอกจากตรงบริเวณเมื่อกี้แล้วนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นรูปปั้นเรียงราย อยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นเจดีย์ตรงนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปแต่ละปาง แต่ละอิริยาบถนะคะ อยู่ตรงบริเวณเจดีย์แห่งนี้ นี่นะคะ นี่นะคะทุกคน ซึ่งตรงนี้ เราไม่สามารถที่จะเข้าไปในอุโบสถได้นะคะ หลวงพ่อบอกว่าปิด เนื่องจากโควิดเนี่ยเองค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินชมบริเวณอื่นนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหลวงพ่อใหญ่ศรีเมืองสมุทรนะคะทุกคน นี่นะคะ เราสามารถที่จะเข้าไปกราบไหว้ขอพรตรงนี้ได้นะคะ อุ้ยนี่นะตรงนี้เป็นหอระฆัง นี่นะคะทุกคน ตรงข้างหน้านี้นะคะ แต่ละรอบจะเป็นพระพุทธรูปแล้วก็พระพุทธรูปประจำวันเกิดของเรานะคะ วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์นะคะ ทุกคน นี่นะคะ บริเวณของรอบๆของวัด นี่นะคะทุกคน ทุกคนคะเราก็ไม่สามารถที่จะพาทุกคนเดินบริเวณ นี้ให้ครบหรือว่าเดินเข้าไปข้างในได้นะคะ เพราะว่าเขา ไม่ได้เปิดให้ชมข้างในนะคะ ก็ ยังไง เหมียวก็จะพาทุกคนไปที่วัดใหม่ต่อนะคะ เป็นวัดที่อื่นของสมุทรสาครนั่นเองค่ะทุกคน ถ้าหากว่าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เหมียวด้วยนะคะ จะได้นำภาพบรรยากาศของภายในวัด วัดเก่าแก่สถานที่เก่าแก่หรือว่าที่พักที่เราได้มากันนะคะ ให้ทุกคนได้ดูได้ชมได้ติดตาม ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามว่าเข้ามากด Subscribe เหมียวนะคะ แล้วก็ขอ เป็นกำลังใจให้เหมียวด้วยนะคะ จะได้นำภาพบรรยากาศ ดีๆ อย่างนี้ให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย